เรื่องชวนอลวนเริ่มต้นขึ้น เมื่อนักเขียนสาวจุดกระดาษเงินกระดาษทองเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ขอพรให้ได้พบหนุ่มหล่อร่างสูงมีซิกแพคที่เป็นพ่อม่ายเรือพ่วงสองคนเหมือนกับในนิยายของเธอจนทำให้วิญญาณของอาม่าต้องมาปรากฏตัวพูดดักคอหลานสาวและให้พรขอให้สมหวังดังเช่นเรื่องราวในนิยาย ตัดภาพไปในอดีตกาลแผ่นดินจีนยุคราชวงศ์ฉิน หญิงสาวนามว่าเซินหวานอี ผู้มีใบหน้าพิมพ์เดียวกับนักเขียนสาวนั่นเอง เธอสะดุ้งตื่นจากหลับไหล แล้วก็มานั่งตกใจกับสภาพเนื้อตัวและสิ่งที่พบเห็นภายในห้องนอนแห่งนั้นจากชุดแต่งกายสมัยใหม่ยุคปีคศ 2025 กลับกลายเป็นชุดเสื้อแขนยาวมีเสื้อคลุมและกระโปรงยาวกล้อมพื้น ปล่อยผมยาวและเกล้าประดับตกแต่งราวกับเจ้าหญิงในวัง นึกออกทันทีว่านี่มันคือเปิดฉากเรื่องราวของนางร้ายในนิยายของตนนี่นา เจ้าหล่อนผู้นั้นเป็นพี่เลี้ยงที่ไปละเมิดเด็กชายผู้เป็นบุตรบุญธรรมของกษัตริย์หนุ่มฉินหวยโจวก่อนที่จะถูกเขาจับได้และสังหารในอีก 3 วันต่อมาโอ้ทำไมช่างดวงตกที่นั่งเคราะห์ร้ายอย่างนี้นี่การละคิดได้ดังนั้นแล้ว เธอจะต้องไปเอาใจคุณชายตัวน้อยทั้งคู่ไว้ก่อน เพื่อไม่ให้บิดาของพวกเขาร่วงรู้และลงโทษเธอ ว่าแล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องไปทันทีไอ้กษัตริย์ชินฮวยโจผู้หล่อเหลาและสุขุมเขาเพิ่งกลับจากทำศึกกับแม่มดร้ายที่หนีกลับบ้านไปเสียก่อน จนทำให้เขาไม่ต้องออกแรงมาก แต่กระนั้นก็ถูกพิษหมึกฝังร่างกลับมาด้วย แม้จะยังไม่ชัดเจนนักต่อมาเมื่อนึกขึ้นได้เขาก็ถามองครักษ์ชางเฟิงว่าหวานอีประพฤติตัวดีหรือไม่ เมื่อได้รับคำตอบแล้ว คนรับใช้แจ้งข่าวว่าเธออยู่ที่ชายแดนมา 3 ปีแล้ว และทำร้ายเด็กด้วย เขาจึงบอกว่าไม่อยากทนกับพฤติกรรมของเธอผู้นี้อีกต่อไปแล้วไอเส้นหวานอีก็ย่องไปหาคุณชายน้อยหยานหยานที่ถูกจัดไว้ในห้องพักในบ้านค่อนข้างเก่าหลังหนึ่งพอเด็กชายแลเห็นเธอก็เข้าไปเรียกเธอว่าแม่ พร้อมเอ่ยปากขอโทษข้าขอโทษข้าผิดไปแล้วเขาเซินงุนงงในตอนแรกเพราะจำได้ว่าในนิยายเขียนถึงเด็กชายที่เป็นบุตรบุญธรรม2คน แต่ทำไมตอนนี้จึงเห็นแค่คนเดียว ทันใดนั้นกษัตริย์ชินหวยโจเดินเข้าไปเห็นเหตุการณ์นี้พอดี พลันพิษหมึกของแม่มดก็ทำให้เขากลายร่างเข้าไปอยู่ในร่างของเด็กชายวัยไล่เลี่ยกันอีกคนที่มีหน้าตาท่าทางขึงขัง และรีบเข้าไปขวางคุณชายน้อยเอาไว้ไม่ให้ถูกกลั่นแกล้ง พร้อมกับถามว่าถูกหญิงผู้นี้ทำร้ายอยู่หรือไม่หยานสันหน้าแล้วพูดว่าเธอเพียงแต่บอกว่าบ้านนี้เก่าและแคบเกินไป อยากให้ย้ายไปอยู่ในบ้านที่หลังใหญ่กว่านี้สาวเซินจึงบอกเจ้าหนูท่าทางจริงจังคนนั้นว่าการย้ายบ้านไม่ใช่การกลั่นแกล้งกันเหมือนกับการหยิกแก้มกันแบบนี้หรอก แล้วก็หยิกแก้มเขาจริงๆด้วยความหมั่นเคี้ยว เจ้านี่ช่างน่ารักจริงๆ เกิดมาให้พี่สาวคนนี้แกล้งแท้ๆแต่เจ้าหนูยังหน้าบึ้งอยู่แล้วก็ชวนคุณชายน้อยวิ่งหนีไปก่อนจะปีนกำแพงกลับเข้ามาใหม่ ในขณะปีนเสียงในใจของเขาที่เป็นเสียงกษัตริย์ชินก็ดังขึ้นว่าพิษแม่มดช่างร้ายกาจถึงกับทำให้เทพเจ้าสงครามกลายเป็นเด็กน้อย จนต้องเข้าวังทางประตูเหมือนเดิมไม่ได้ ต้องรอให้ฉางเฟิงองครักษ์คู่ใจไปพบหมอเพื่อหาทางแก้พิษให้ด้วย ขณะนั้นเองฉาวเซินก็เดินตามหาเขา พอเห็นว่าเด็กชายกำลังปีนกำแพง เธอจึงวิ่งเข้าไปอุ้มเขาลงมาและพาไปอาบน้ำขัดใจเจ้าหนูยิ่งนักเพราะเขาไม่ต้องการให้เธอไปจัดการเนื้อตัวของเขา โดยเฉพาะเวลาถอดกางเกง ยิ่งเมื่อพาเข้านอนด้วยแล้ว ยิ่งทำให้เขาหงุดหงิดมาก เพราะเธอพยายามจะกล่อมด้วยอาการโอบกอด แต่เจ้าหนูที่เป็นตัวกษัตริย์หนุ่มแปลงกายมาและไม่สวมเสื้อนั้นเอาแต่หวงตัวตลอดเวลา ครั้นสาวเซินหลับไป เขาก็จ้องดูหน้าเธออย่างพินิจพิเคราะห์ เจ้าไม่ได้แย่อย่างที่เขาลือกันซะหน่อยกลางดึกคืนนั้นร่างจำแลงของเด็กชายก็กลับกลายเป็นร่างของชายหนุ่มดังเดิม โดยที่เซินหวานอีไม่รู้ตัวแม้แต่น้อย อกเปลือยของเขาจึงถูกเธอกอดบ้าง ลูบไล้บ้าง ตามจังหวะฝันของหญิงสาว เอาเขาสะดุ้งและเกรงเสียจนนอนไม่หลับก่อนจะรีบปลีกตัวออกจากห้องไปรุ่งเช้าเซินหวานอีจึงตื่นขึ้นมาด้วยความแปลกใจที่เด็กน้อยหายไป สายวันนั้นมีหญิงสาวชื่อเจียงเสียนหนิงขอเข้าเยี่ยมคุณชายน้อยเธอจึงออกไปรับพร้อมนางข้าหลวงและถูกเจียงเสียนหนิงหาเรื่องเดินชน จึงปะทะคารมกันจนเกือบต้องใช้กำลังถ้าเซินหวานอีไม่เข้ามาขวางไว้ เจียงใช้วาจาดูถูกเซินหวานอีที่อยู่ชายแดนมานานและขู่ว่าต่อไปจะต้องตายเพราะทำร้ายคุณชายน้อย แต่อีกฝ่ายตอบว่าเพราะเป็นเจ้าหญิงจึงมีแต่รอยยิ้มแทนคำพูด มาเด็กชายสองคนวิ่งเข้าไปหาหญิงสาวทั้งสอง โดยคุณชายหยานหยานโผล่เข้าหาสาวเจียงด้วยความดีใจฝ่ายเจ้าหญิงเซินก็ทักทายเจ้าหนูจริงจังด้วยความเอ็นดู สาวเจียงชวนคุณชายน้อยไปเดินเล่น และดูถูกเจ้าหนูจริงจังว่าเป็นเด็กป่า เจ้าหญิงเซินจึงปลอบใจว่าจะพาเด็กน้อยจริงจังไปกินอาหารอร่อยขณะที่เธอพาเขาเลือกซื้อของในตลาด สาวใช้ก็มารายงานว่าสาวเจียงพาคุณชายน้อยเข้าไปในบ่อนพนัน เจ้าหญิงเซินจึงตามไปหมายจะนำตัวคุณชายน้อยกลับออกมาไอ้สาวเจียงสอนให้คุณชายน้อยเล่นพนันจนเงินหมด แล้วยังให้เขายืมเงินเล่นต่อทำให้เซินหวานอีโมโหมากเกิดการทุ่มเถียงแย่งตัวคุณชายจนทหารเกือบใช้ดาบกับเซินหวานอี แต่เพราะว่าความกล้าและเด็ดขาดของเจ้าหญิงเซินทำให้เขาชะงักตอนนั้นกษัตริย์ฉินในร่างหนูจริงจังยืนแหงนมองดูเซินหวานอีอย่างทึ่งจัดไปเลยหญิงเซินพาคุณชายน้อยมารับการอบรมและลงโทษอดอาหารวาจาของคุณชายบ่งชัดว่าสาวเจียงสอนให้เขาลืมตัว ฟุ้งเฟ้อและเกลียดค้านส่วนเจ้าหนูจริงจังแอบวิ่งออกไปเพราะรู้สึกว่าพิษแล่นขึ้นมาอีกครั้ง ทันใดนั้นสาวเจียงก็เข้าไปตำหนิเจ้าหญิงเซินและกล่าวหาว่าเธอไม่มีอำนาจควบคุมคุณชายน้อย สมควรถูกเฆี่ยน หญิงเซินโต้ว่าเธออบรมลูกชายอยู่ แต่เจ้ากรรมที่เด็กน้อยจริงจังหายตัวไปแล้วกลายเป็นว่าไม่มีพยานเจ้าหญิงเซินจึงถูกโบยตีตามคำสั่งของพระมารดา กษัตริย์ที่นิยมชมชอบเจียงหนิงเซินอยู่ก่อนแล้วแต่แล้วจู่ๆก็ปรากฏร่างของกษัตริย์ชินฮวยโจเดินเข้าไปพร้อมบอกว่าหยุดได้แล้วทุกคน พระมารดาของเขาบอกว่าเจ้าหญิงเซินหวานอีทำร้ายคุณชายน้อยเจ้าหญิงเซินลืมเจ็บกษัตริย์ชินพร้อมกับส่งยิ้มและคิดในใจว่าเขาเป็นสามีที่หล่อเหลาแถมยังขี้เหนียวเสียด้วย ดูจากสภาพบ้านที่ไปให้เช่าคุณชายน้อยอยู่นั่นไง เขาบอกว่าพระมารดาอย่าถือโทษโกรธเรื่องที่เธอทำร้ายชายน้อยหยาดหยาน พระนางจึงนิ่งและเตือนให้เขาไปพักผ่อน ส่วนเจ้าหญิงเซินลังเลก่อนตัดสินใจเข้าไปขอโทษกษัตริย์ฉิน เพราะถือว่าผู้หญิงเก่งต้องปรับตัวให้ได้ทุกสถานการณ์ ภายในห้องเธอเข้าไปใกล้เขาจนแทบจะเป็นซบกับอกเมื่อตาสบตาเซินหวานอีจึงอ้อนเขาและขอคำมั่นจากเขาว่าต้องไม่สั่งฆ่าเธออย่างตัวละครในนิยาย เขารับคำโดยดี เธอจึงหันหลังกลับ แต่กลับกลายเป็นว่าไปเหยียบชายผ้าของตนเอง หญิงสาวจึงเซไปล้มปะทะร่างเขาในท่าทางจุ๊บปากกันพอดี สบตากันตะลึงไปเป็นครู่ ชายหนุ่มจึงบอกกับเธอว่าจะมาพบเขาเมื่อไหร่ก็ได้ ก็พอดีสัญญาณพิษแล่นขึ้นมา เขาจึงจี้จุดสลบที่ตัวเธอแล้วอุ้มออกไปนอนเตียงก่อนที่ตนเองจะกลายร่างเป็นเจ้าหนูคนเดิม เมื่อเจ้าหญิงเซินตื่นขึ้นมาก็งงว่าเจ้าหนูจริงจังมาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร และเมื่อเห็นเครื่องทรงของกษัตริย์ฉิน เธอจึงนึกว่าเด็กน้อยรู้กันกับเขา แต่ทันใดนั้นก็มีคนตามเธอไปพบพระมารดากษัตริย์เสียก่อน จึงพาไปทิ้งให้เจ้าหนูซึ่งเป็นร่างจำแลงของกษัตริย์ชินฮวยโจพึมพำกับตนเองว่าถ้าเซินหวานอีรู้ว่าเขาเป็นเด็กคนนี้เขาจะฟื้นพลังสามีขึ้นมาได้อย่างไร เมื่อเธอไปพบพระมารดาชินหวยโจก็เห็นว่าเจียงเสียนหนิงเข้าไปในห้องนั้นด้วย สาวเจียงอยากเป็นสะใภ้นางมาก ส่วนพระนางก็มีของกำนัลให้เธอเป็นสร้อยข้อมือหยก และหันมาบอกเซินหวานอีว่าต่อไปจะให้สาวเจียงเข้ามาอยู่ในวังเพื่อช่วยกษัตริย์ฉินดูแลคุณชายหยานหยานเซินหวานอีนั่งท่ากริยาสามขณะคุยด้วยวาจาจับจ้วงสาวเจียงอย่างจงใจ ต่อมาสาวใช้พาเด็กชายทั้งคู่พร้อมสาวเจียงเข้าไปหาเจ้าหญิงเซินซึ่งเห็นว่าคุณชายน้อยไม่ค่อยสบายจึงมอบถุงหอมเครื่องรางให้เขา แต่คุณชายน้อยไม่สนใจเธอกลับใส่ใจสาวเจียงและสิ่งของที่ได้จากนางมากเป็นพิเศษ ถุงหอมเครื่องรางที่ทอด้วยด้ายทองจากวัดผู้เฒ่า เจ้าหญิงเซินท้วงว่าคุณชายแพ้เครื่องหอมที่อยู่ในวัดนั้น แต่นางทำเมิน ส่วนคุณชายน้อยก็แสดงกิริยาสามใส่เจ้าหญิงเซินด้วยการแย่งถุงหอมที่เธอตั้งใจทำจนทำให้หล่นลงพื้น แถมเหยียบซ้ำพร้อมตำหนิว่าเป็นสิ่งสกรปรกของฝีมือผู้หญิงเซินหวานอีจึงยื่นสิ่งนั้นให้เจ้าหนูจริงจังแทนเพราะเขาบอกว่ามีภาพเสือน้อยด้วย คุณชายน้อยจึงอิจฉาอยากได้กลับคืน สาวเจียงช่วยกระชากคืนมาจากเด็กน้อยจริงจังจนเขาล้มลงไปเซินหวานอีจึงขอให้คุณชายน้อยขอโทษเพื่อนพร้อมกับส่งของคืน จากนั้นเธอจึงพาเจ้าหนูเดินมาในเวลาย่ำค่ำฝ่ายเจ้าหนูจริงจังถึงคราวพิษกำเริบคลายมนจนต้องออกวิ่งหนีไปและกลายร่างเป็นกษัตริย์ชินหวยโจที่ยังไม่ได้รวบรวมเสื้อสาบบนท่อนบนนางเอกของเราหันไปพบถึงกับสตันจนเลือดกำเดาไหล ก่อนที่จะถูกเสน่ห์ของกษัตริย์หนุ่มดึงดูดเข้าไปจนร่างแนบชิดกันอีกครั้ง และก่อนจะหวานซึ้งกันไปมากกว่านั้น หญิงสาวจึงรีบผละออกมาอ้างว่าจะหาชุดให้เขาพอดีเลยครับผมถึงตอนที่พิษกำเริบกลับมาอีกครั้ง กษัตริย์ฉินจึงกลายเป็นเด็กชายอีกครั้ง ตอนนั้นองครักษ์ของเขามาส่งข่าวว่าพบหมอที่จะถอนพิษนี้ได้แล้วสาวเจียงแอบโรยยาพิษในอาหารขณะถือไปให้กับคุณชายน้อยทำให้เขาป่วย นางตีหน้าซื่อว่าคุณชายกินแต่ขนมเค้กไม่น่าจะป่วยได้นะ และกล่าวโทษเจ้าหญิงเซินว่าเป็นคนวางยาคุณชายหรือเปล่า เมื่อตะล่อมถามคุณชายเขาก็ตอบว่ากินแต่ขนมเค้กที่ท่านแม่ส่งให้ พระมารดาจึงสั่งให้จับตัวเซินหวานอีไปลงโทษตีจนตาย ขณะนั้นกษัตริย์ฉินกำลังนั่งสมาธิเพื่อรักษาพิษเมื่อรู้เรื่องนี้จากมหาเล็กเขาจึงตกใจอาการไม่ดีแต่พยายามไม่ใส่ใจคิดว่าถึงเธอจะตายก็ช่าง ส่วนมหาเล็กเองก็เตือนว่าไม่ควรจะแทรกแซงขั้นตอนการถอนพิษเพราะอาจจะไม่ได้ผลส่วนคุณชายน้อยเมื่อเห็นเจ้าหญิงเซินถูกลงโทษต่อหน้าต่อตาก็รู้สึกสงสาร จึงเอ่ยว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำร้ายเขาขอให้หยุดเดี๋ยวนี้ แต่ว่าพระมารดากษัตริย์ไม่สนใจและสั่งให้คนโบยตีเธอต่อไป จนกระทั่งกษัตริย์ฉินเสด็จไปรับสั่งให้ยุติการลงโทษและอุ้มเซินหวานอีออกมา พระมารดาของเขาติติงว่าชายน้อยหยานหยานคือลูกชายพี่ชายกษัตริย์ฉิน การที่เขาปกป้องสตรีที่ทำร้ายหลานคนนี้ก็เท่ากับลบหลู่ดวงวิญญาณของพี่ชายตนเองสาวเจียงพยายามกล่าวหาเพื่อซ้ำเติมเจ้าหญิงเซิน กษัตริย์ฉินจึงทรงถามออกไปว่าเรื่องนี้มีใครอยู่เบื้องหลังก่อนที่จะรีบพาคนเจ็บออกไป กษัตริย์หนุ่มทรงใส่ยาให้เซินหวานอีด้วยความอาทรแม้เธอจะขัดขืนในตอนแรกเพราะว่าต้องเปลื้องคอเสื้อเพื่อเปิดแผลที่บริเวณบ่าให้เขาป้ายยาลงไป เขาบอกเธอว่าต่อไปนี้ขอให้มั่นใจว่าเขาจะปกป้องเธอในฐานะเจ้าหญิงของเขา หญิงสาวเสียหลักอีกครั้งตอนลุกขึ้นจากเตียงจึงล้มลงในร่างของเขาโดยบังเอิญ แต่อีกฝ่ายยังเคอะเขินจนผลักร่างของเธอกระเด็นไป จูจีกันได้ไม่นาน เขาก็ขอให้เธอพักผ่อนแต่เจ้าหญิงเซินไม่ฟังฝืนเดินออกนอกตำหนักแล้วไปพบเจ้าหนูจริงจังที่ดักอยู่ตรงบันไดพร้อมยิ้มทักทาย ฝ่ายหมอรักษาพิษได้กราบทูลกษัตริย์ในร่างเด็กน้อยว่า แต่เดิมพิษจะกำเริบทุก 7 ชั่วโมง แต่หลังจากนี้พิษจะเล่นงานพระองค์เมื่อไหร่ก็ได้ หมอจึงตั้งใจรักษาเขาด้วยการฝังเข็มเพื่อถอนพิษภายในเวลาแค่ 2 วัน งานเลี้ยงวันประสูติของพระมารดาใกล้เข้ามา แต่เจ้าหญิงเซินไม่อยากสนใจ เธอจึงไปเดินเล่นพบสาวเจียงกับแขกของพระมารดา จึงมีเหตุใช้วาจาค่อนขอดและกระทบกระเทียบกันเรื่องความเหมาะสมเคียงคู่กับกษัตริย์ทำให้เจ้าหญิงเซินสั่งสอนด้วยการตบหน้าแขกสตรีผู้นั้น เมื่อกษัตริย์ฉินเสด็จเข้าไปพวกนางทูลฟ้อง แต่เขายืนยันว่าเซินหวานอีเป็นคนของเขา มีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนี้ได้ ทุกคนจึงเงียบกริบ เจียงเซียนหนิงทูลกษัตริย์ว่าควรให้เซินหวานอีชำระค่าเสียหาย เพื่อไม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง พระองค์จึงบอกสาวเจียงว่าขืนใครซุบซิบนินทาแล้วก็กษัตริย์จะไม่ทรงปล่อยไว้แน่ ในงานเลี้ยงวันประสูติของพระมารดากษัตริย์ฉินทรงพาเซินหวานอีในฐานะเจ้าหญิงคู่รักเข้าไปร่วมอวยพรด้วย หญิงเซินจึงถูกเจียงเซียนหนิงท้าทายให้แสดงบทกวีต่อหน้าทุกคน โดยสาวเจียงเป็นผู้เริ่มก่อนด้วยการเอ่ยถึงต้นไม้ ขณะที่เซินหวานอีใช้โวหารแสดงบทกวีของเธอได้อย่างงดงามเช่นกัน จนได้รับคำชมและรางวัลจากกษัตริย์ฉินเป็นปิ่นปักผมที่งดงาม ซึ่งนางเอกแทบจะกินมันเข้าไปเพราะความปลื้มสุดๆ เมื่อออกจากงานมาด้วยกันทั้งกษัตริย์ฉิน เจ้าหญิงเซินหวานอีและคุณชายน้อย หญิงสาวก็เกือบเผลอตัวคุยกับเขาเรื่องการหย่าร้าง ซึ่งเป็นตอนจบเรื่องในนิยาย ส่วนคุณชายน้อยนั้นร้องไห้ด้วยความสำนึกผิดและยอมรับในตัวเธอ และพูดถึงวันเกิดของเธอที่ใกล้เข้ามา เจ้าหญิงเซินนึกถึงเจ้าหนูจริงจังคนนั้นจึงหลุดปากเอ่ยถึงเขา เมื่อกษัตริย์ฉินทรงสดับเช่นนั้น จึงปลีกพระองค์ออกไป เขาสั่งพระองค์ว่าให้เตรียมอัญมณีไว้สำหรับงานวันประสูติเจ้าหญิงเซินหวานอี เรื่องนี้ทำให้สาวเจียงโกรธมาก เธอยอมรับไม่ได้ และบอกคุณชายน้อยว่าเซินหวานอีไม่ใช่แม่แท้ๆ แต่คุณชายยืนยันว่าเจ้าหญิงเซินดีต่อเขามาก นาทีนั้นสาวเจียงคิดแผนการใหม่เพื่อให้กษัตริย์ทรงชังหญิงสาวผู้นี้ให้ได้ แต่ปรากฏว่าในงานวันเกิดเจ้าหญิงเซิน กษัตริย์ฉินเสด็จมาช้าทำให้สาวเจียงเข้าไปใช้วาจาถากถางเจ้าหญิงผู้เป็นเจ้าของงาน และยังปาขนมเค้กที่เจ้าหญิงเซินทำมาให้คุณชายน้อย ซ้ำยังใช้เท้าเหยียบด้วย แต่คุณชายน้อยยังปกป้องเจ้าหญิงเซินว่าเป็นคนดีของเขา ยิ่งทำให้สาวเจียงผูกใจเจ็บยิ่งนัก เจ้าหญิงเซินผิดหวังที่กษัตริย์ยังไม่เสด็จมาคิดน้อยใจอยากจะไปเที่ยวนอกวังเพื่อหว่านเสน่ห์แต่แล้วก็เดินไปพบกับเจ้าหนูจริงจังที่ถือถาดใส่อัญมณีมาเป็นของขวัญให้กับเธออีกด้วย จึงคิดว่าเด็กคนนี้คงอยู่ในตระกูลที่ร่ำรวย แต่แล้วเจ้าหนูกลับวิ่งหนีเธอไปซ่อนในอ่างดินเผายักษ์หญิงสาววิ่งตามและได้พบกับกษัตริย์หนุ่มชินหวยโจว ก้าวออกมาจากอ่างในสภาพผมเผ้าและเนื้อตัวเปียกปอนแถมยังโชว์กล้ามอีกเช่นเคยเธอสะดุ้งหลับตาปีคิดว่าผีหลอกพยายามใช้คาถาไล่ผีพอรู้ว่าเป็นเขาจึงต่อว่าที่ไม่ยอมสวมเสื้อฉันกำลังจะอาบน้ำแต่มีคนขโมยชุดของฉันไปเพราะเธอโวยวายเขาจึงจูบปิดปากเธอเสียเลยแล้วก็จูงมือพาขึ้นตำหนักแต่หญิงสาวกลับต่อว่าเธอเรื่องที่ปล่อยให้เธอรอเก้อในงานวันเกิดชายหนุ่มจนด้วยถ้อยคำอธิบายจึงยืนฟังเธอต่อว่าจนหนำใจสุดท้ายลงเอยที่เธอขอหย่าขาดจากเขาเพื่อเดินกันคนละทางคุณผู้ชายโกรธจึงกระแทกเท้าออกไปจากห้องนี้ฉันไม่อยากอยู่กับเธอตอนนี้อารมณ์โกรธที่ตกค้างทำให้ชายหนุ่มออกไปเหวี่ยงเท้าใส่ราวไม้หน้าตำหนักจนต้องมากุมเท้าด้วยความเจ็บปวดทำไปได้เขานึกถึงสีหน้าโกรธเคืองของเซินหวานอีที่ต้องการเดินออกไปจากชีวิตเขาแล้วก็เสียใจจนต้องถามตัวเองว่านี่ฉันรักเธอจริงๆหรือนี่เซินหวานอีในชุดเจ้าหญิงเดินเข้าไปในสำนักโคมแดงสำหรับสตรีหนุ่มๆมารายล้อมเอาใจพาเจ้าหญิงไปนั่งโต๊ะพร้อมเสิร์ฟกับข้าวรสโอชาร่วมกับเครื่องดื่มชั้นดีเจ้าหนูจริงจังโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้วิ่งขึ้นไปหาเธอพร้อมเรียกชื่อเธอด้วยสีหน้าบึ้งตึงเธอถามว่าเมื่อคืนวิ่งหนีไปไหนเขาก็ไม่ตอบแถมยังออกคำสั่งให้หนุ่มๆถอยห่างเจ้าหญิงไปอีกด้วยเธอบอกว่าสถานที่นี้ไม่เหมาะกับเด็กเดี๋ยวต้องเรียกให้คนมารับตัวกลับบ้านแต่เขาไม่ยอมและทิ้งตัวลงกับพื้นร้องไห้ออกมาเสียงดังเจ้าหญิงงุนงงทำอะไรก็ไม่ถูกก็พอดีกับฉางเฟิงองครักษ์กษัตริย์หนุ่มตามเข้าไปในนั้นด้วยเจ้าหญิงไม่รู้ว่าเด็กชายขยิบหูขยิบตากับองครักษ์ก่อนที่เขาจะตอบว่าเจ้าเหนือหัวให้ข้ามารับเจ้าหญิงเท่านั้นแหละเจ้าหนูก็ทำหน้าทะเลนเดินเคียงคู่กับเจ้าหญิงเส้นหวานอีออกจากสำนักโคมแดงนั้นอย่างสบายใจตัดภาพไปที่บนเตียงนอนซึ่งบัดนี้เซินหวานอีกำลังนอนหลับอยู่เคียงข้างชินหัวโจผู้เอาแต่จ้องดูใบหน้าของเธอขณะที่เฝ้าครุ่นคิดว่าเขาชอบผู้หญิงคนนี้ปรากฏว่าหญิงสาวก็ต้องสะดุ้งอีกครั้งลืมตาตื่นขึ้นมายามเช้าแล้วเห็นร่างของเขานอนเคียงข้างแต่สาวเจ้ายังไม่หายโกรธที่เขาผิดนัดวันเกิดวานนี้ชายหนุ่มจึงง้ออย่างเป็นทางการเจ้าหญิงมีสิทธิ์ที่จะโกรธกษัตริย์ผิดต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้มาร่วมฉลองงานวันเกิดเซินหวานอีถึงกับชะงักเมื่อได้ยินประโยคเหล่านั้นเขาจึงให้สัญญาว่าจะจัดงานวันเกิดชดเชยให้เธอ1วันพร้อมด้วยจุ่มพิษรักยืนยันโดยที่ไม่รู้เลยว่าในยามวันนั้นมีหญิงสาวอีกผู้หนึ่งที่อกใจแทบระเบิดเพราะอยากเป็นเจ้าหญิงในอ้อมพระกรของกษัตริย์หนุ่มผู้สง่างามนางนั้นก็คือเจียงเซียนหนิงที่อาฆาตเซินหวานอีจนขีดสุดวันอันสดใสเจ้าหญิงเซินหวานอีได้รับการเชิญจากคุณชายน้อยหยาหยานให้ไปร่วมโต๊ะอาหารด้วยณร้านอาหารแห่งหนึ่งเธอไปก่อนใครจึงนั่งรอที่โต๊ะอาหารเจ้าของร้านเตรียมตัวถวายอาหารแต่ทว่าขณะลำเลียงอาหารออกไปเขาหยิบซองออกมาแล้วโรยวัตถุบางอย่างลงไปในกาน้ำชาก่อนที่จะลอบมองเจ้าหญิงด้วยสายตาเจ้าเล่ห์เพราะรู้ว่าหลังจากดื่มชาถ้วยนั้นผ่านลำคอไปแล้วหญิงสาวก็จะเริ่มง่วนงงจนฟุบลงกับโต๊ะตามแผนไม่มีผิดจากนั้นเจ้าคนทุศีลก็รีบเดินไปบอกชายสองคนว่าจัดการตามสั่งแต่อย่าให้เดือดร้อนถึงตัวเขาเมื่อเห็นสาวใช้ของเจียงเสียนหนิงเดินไปยืนเมียงมองเขาก็รายงานว่าวางยาปลุกเร้าอารมณ์ในน้ำชาให้เจ้าหญิงดื่มไปแล้ว ฤทธิ์ยาจะทำให้เธออยู่กับหนุ่มๆได้ทั้งคืน สาวนางนั้นพอใจมาก และไม่รู้ตัวว่าตกเป็นเป้าสายตาของกษัตริย์หนุ่มกับราชองครักษ์ที่เดินผ่านไปแถวนั้น และจับใจความแผนชั่วร้ายของชายผู้เป็นเจ้าของร้านอาหารได้อย่างทันท่วงที ขณะที่เจ้าหนุ่มจอมหื่นกามรายแรกจะสัมผัสเนื้อตัวของเจ้าหญิงเซินหวานอี ประตูที่ถูกปิดไว้ก็ถูกดันเปิดอย่างฉับพลัน กษัตริย์หนุ่มเข้าไปใช้พระบาทยันร่างของเจ้าคนเลวจนหน้าขมำชนฝา แล้วส่งตัวให้องครักษ์ฉางเฟิงลากคอออกไปพร้อมกันทั้งสองราย จากนั้นจึงทรงอุ้มร่างไร้สติของเจ้าหญิงขึ้นมา แล้วนำไปยังห้องพักในโรงแรมแห่งนั้นเซินหวานอียังมีสติพอตอบโต้กับเขาได้ และด้วยฤทธิ์ยาจึงส่งผลให้ทั้งคู่หนุ่มสาวได้เอนกายแนบชิดกันโดยมีม่านสีขาวเป็นพยานอภิรมย์แห่งรัก เจียงเซียนหนิงฟังรายงานจากสาวใช้ด้วยความสาแก่ใจที่แผนการของนางกำลังจะสำเร็จ หญิงผู้มีจิตริษยารีบไปทูลพระมารดาของกษัตริย์หนุ่มเพื่อให้ไปตรวจสอบพฤติกรรมอันน่าอัปยศของเจ้าหญิงเซินณโรงแรมสถานที่เกิดเหตุ พระนางกริ้วจัดจนยอมเดินทางไปดูด้วยตนเองถึงภายในห้อง แต่ก่อนหน้านั้นกษัตริย์ชินหวยโจที่กำลังดื่มด่ำกับรสรักกับหญิงสาวของเขากลับรีบร้อนพาออกจากห้องนั้น เพราะรู้ถึงสัญญาณพิษที่กำลังปรากฏดังนั้นเมื่อพระมารดากับเจียงเสียนหนิงเดินเข้าไปในห้องจึงพบแต่เซินหวานอีอยู่ในสภาพรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาขณะที่เสื้อผ้าไม่มิดชิด ซึ่งเจ้าตัวตกใจมากไม่ต่างจากเจ้าหนูจริงจังที่เป็นร่างจำแลงของกษัตริย์ฉินซึ่งแอบมองเหตุการณ์อยู่หลังประตูอีกด้านหนึ่ง พระมารดากษัตริย์ให้ทหารนำตัวเจ้าหญิงเซินหวานอีไปเตรียมลงโทษในข้อหาประพฤติตนไม่เหมาะสมกับสถานภาพเจ้าหญิงต่อหน้าเจียงเซียนหนิงและคุณชายน้อย องครักษ์ช้างเฟิงเร่งให้กษัตริย์ฉินในร่างเจ้าหนูจำแลงกายคืนรูปเดิมเพื่อเข้าไปช่วยเหลือเซินหวานอีซึ่งกำลังชี้แจงเรื่องราวตั้งแต่ต้นเรื่องว่าเธอได้รับเชิญจากคุณชายน้อยไปร่วมโต๊ะอาหารนอกวัง และรู้สึกไม่สบายหลังจากดื่มน้ำชาเข้าไปจึงนอนในห้องพัก แต่สาวเจียงพยายามเน้นย้ำว่าพบเธอในสภาพหญิงที่เพิ่งผ่านการหลับนอนกับชายมา สมควรถูกตรวจสอบร่างกายโดยแพทย์ พระมารดาเห็นด้วยเซินหวานอีจึงถูกนำตัวไปตรวจก่อนที่จะทราบว่าเธอไม่ใช่สาวพรหมจรรย์อีกต่อไปแล้ว ระหว่างนั้นเจ้าหนูจริงจังนั่งสมาธิเพื่อคืนกลับสู่กายเดิมของกษัตริย์ชินหวยโจวทั้งที่องครักษ์บอกว่าเสี่ยงอันตราย ควรรอเจ้าของร้านอาหารมาช่วยยืนยันแทน ส่วนคุณชายหยานหยานได้นั่งทบทวนเรื่องราวและรู้สึกเห็นใจชะตากรรมของเจ้าหญิงเซินหวานอีที่ถูกหญิงริษยาอย่างสาวเจียงใส่ร้ายนัก จึงร้องไห้พร้อมกับวิ่งไปอ้อนวอนพระมารดากษัตริย์ให้ทรงเมตตาเธอที่สอนให้เขาเป็นเด็กดี แต่สาวเจียงสั่งให้คนพาตัวออกไปเซินหวานอียืนยันกับทุกคนว่าบุรุษที่เธอมีสัมพันธ์ในห้องพักของโรงแรมคือกษัตริย์ชินหวยโจวโดยรอให้เขาเป็นผู้ยืนยัน แต่พระมารดาไม่รับฟังอีกต่อไป สั่งให้ทรมานร่างกายเพื่อให้เธอสารภาพผิด ท่ามกลางเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเจ้าหญิง พลันกษัตริย์หนุ่มก็เสด็จเข้าไปรับสั่งห้ามและประคองเจ้าหญิงเอาไว้ พระมารดาติเตียนพฤติกรรมของหญิงสาวให้กษัตริย์ทรงทราบ แต่เขาตอบกลับว่าชายที่อยู่ในห้องพักที่โรงแรมกับเซินหวานอีคือกษัตริย์ผู้นี้ ทั้งยังกล่าวโทษเจียงเซินหนิงกับสาวใช้ที่ติดสินบนเจ้าของร้านอาหารให้วางยาเจ้าหญิงเพื่อหวังให้ร่วมหลับนอนกับบุรุษสองคน สมควรห้ามเข้าเขตวังอีก พอเป็นเช่นนี้เจียงเซินหนิงก็โยนความผิดให้สาวใช้ทันทีว่าเป็นคนเสี้ยมสอนจัดการและพูดดีเข้าตัว พระมารดาจึงสั่งลงโทษสาวใช้แล้วเจ้าของร้านอาหารที่ถูกจับกุมตัวมา เจ้าหญิงทรงประชวรหลังจากถูกทรมานร่างกาย กษัตริย์หนุ่มรับสั่งหมอให้รักษาเธออย่างดีที่สุด ก่อนที่ตัวเขาเริ่มมีอาการอ่อนเพลียและไอเป็นโลหิต ฝ่ายสาวเจียงที่ยังผูกใจเจ็บลึกกลับไปติดต่อกับญาติของเซินหวันอีที่เป็นสาวงามเพื่อหวังสร้างแผนการใหม่ เจ้าหญิงหายจากประชวรและได้รับของกำนัลจากกษัตริย์ชินหวยโจวเป็นอัญมณีล้ำค่าหลายสิ่ง เธอรู้สึกยินดียิ่งนัก แต่เมื่อคิดได้ว่าในนิยายเธอนั้นไม่ใช่นางเอกก็มีสีหน้าเจือนลงไป ก่อนที่กษัตริย์ทรงพาเธอไปเดินเล่นพร้อมกับคุณชายหยานหยานท่านใดนั่นเอง นางเอกในนิยายก็ปรากฏตัวเข้ามา เธอคือเฉินโหลโหลคนสวยซึ่งเป็นน้องสาวต่างมารดาของเซินหวานอีนั่นเอง ซึ่งเมื่อพบพักกษัตริย์หนุ่มสาวเจ้าก็ตกหลุมรักเขาอย่างฉับพลันทันใดพลอยให้ทุกคนในที่นั้นเสียความรู้สึกและเดินหนีจากกันไป จากนั้นคุณพระเอกของเราจึงไปปลอบโยนและให้คำมั่นกับเจ้าหญิงเซินว่าในใจเขามีแต่เพียงเธอผู้เดียวเท่านั้น แม้เธอจะแย้งว่านางเอกในนิยายเรื่องนี้คือเฉินโหลโหลต่างหากทั้งยังมีรูปโฉมงามกว่าเธอเสียอีก แต่เขาไม่ได้ใส่ใจและยืนยันด้วยจุมพิตประกาศเสียเลย เฉินโหลโหลกลับไปรายงานสาวเจียงว่ากษัตริย์ยังไม่ใส่ใจพระทัยในตัวเธอ จึงถูกสาวเจียงตำหนิและหันมาใช้วิธีวางยาในน้ำชาให้เขาดื่มทำให้มึนงงและถูกสาวเฉินผู้คลั่งรักประคองไปที่เตียงนอนตอนเที่ยงคืนขณะที่เธอเปลื้องผ้าคลุมไหล่ออกหวังนอนกอดกษัตริย์หนุ่มเจ้าหญิงเซินก็ใช้ม่านในเลงบุกเข้าไปหาหวานใจของเธอพอดี สาวเฉินดีใจที่จะได้แต่งเรื่องอวดพี่สาวต่างมารดา แต่กลายเป็นว่าถึงตอนนั้นกษัตริย์หนุ่มอันตรธานไปแล้ว มีแต่เจ้าหนูจริงจังนอนหลับอุตุแทนที่บนเตียงนั้น เจ้าหญิงเซินดูทรงเขาแล้วรู้ว่าถูกวางยาพอรู้ตัวตื่นมาเจ้าหนูก็ร้องไห้ฟ้องว่าถูกแม่เฉินโหลโหลคนงามจับถอดเสื้อผ้าแล้วแตะอัง ดังนั้นสาวเฉินจึงถูกจับกุมในฐานะล่วงละเมิดเยาวชนทันทีแจ็คพอตจริงๆ หญิงสาวเจียงจอมริษยาเมื่อรู้ว่าระยะหลังคุณชายน้อยชอบไปหาเจ้าหญิงเซินก็ยิ่งแทบบ้าจนคิดหาทางออกด้วยการกำจัดเป็นคำตอบสุดท้าย วันหนึ่งขณะที่เจ้าหญิงเซินพาเด็กทั้งสองคนเดินตลาดก็มีคนลักพาตัวเด็กทั้งคู่ไปขังไว้ที่ต่างเมือง แล้วส่งจดหมายถึงเจ้าหญิงเซินให้ติดตามไปเพียงลำพัง แต่เธอสั่งสาวใช้ให้บอกราชองครักษ์และกษัตริย์ก่อนที่จะตามไปด้วยความห่วงใยในที่กักขังเด็กน้อยถูกมัดมือไพล่หลังไว้ในท่านั่ง เจ้าหนูจริงจังใช้หินถูเชือกของตัวเองจนเชือกขาด เจียงเซินหนิงตามเข้าไปแสดงธาตุแท้ของจิตใจให้เด็กน้อยเห็นว่านางต้องการสร้างเรื่องเพื่อสังหารทั้งเจ้าหญิงเซินและคุณชายน้อยเพื่อตนเองจะได้รับเลือกจากพระมารดากษัตริย์ให้เป็นเจ้าหญิงแทน ขณะที่นางใช้มีดจ่อคอเจ้าหนูจริงจัง เจ้าหญิงเซินก็ไปถึง เธอถูกบังคับให้แทงอกตนเองด้วยมีดเพื่อเด็กทั้งสองจะได้เป็นอิสระ ได้สิ แล้วเจ้าต้องรักษาคำพูดของเจ้าด้วย ความอาจหาญในหัวใจที่อ่อนโยนของเจ้าหญิงเซินทำให้เธอยอมปักมีดที่ทรวงอกตนเองจนกระอักโลหิต เด็กๆร้องไห้ออกมาอย่างเสียขวัญ โดยเฉพาะเจ้าหนูจริงจังที่เรียกชื่อเธอออกมาเป็นครั้งแรกดังที่กษัตริย์ฉินเคยเรียกว่าหวานหวาน ส่วนเจียงเซินหนิงกับหัวร่อราวคนคุ้มข้างเตรียมจะกำจัดเด็กน้อยที่อยู่ในกำมือของตน แต่แล้วฉับพลันนั่นเอง ร่างสูงสง่าของกษัตริย์ชินหวยโจก็ปรากฏขึ้นแทนที่เด็กชายที่ยืนอยู่ทำเอานางจอมริษยางงเป็นไก่ตาแตกทั้งงงทั้งตกใจและทั้งเสียใจก่อนถูกคุมตัวด้วยดาบทหารแล้วกษัตริย์ก็รีบช่วยชีวิตเจ้าหญิงอีกครั้ง ตัดภาพมาที่วังวันที่ทุกคนแข็งแรงสดใสดีแล้ว เจ้าหญิงกับสองหนุ่มน้อยได้ร่วมโต๊ะอาหารเดียวกัน เจ้าหนูจริงจังยังมีลูกเล่นกวนใจเธอ จากนั้นเขาก็ถูกอุ้มพาตัวไปนอน แต่พอเจ้าหญิงหันหลังให้ ร่างของเด็กชายหน้าบึ้งก็หายไป กลายเป็นชินหวยโจในชุดนอนนั่งอยู่แทนและถามเธอว่าหวานหวานตะกี้เธอตบก้นฉันใช่ไหมฉากสุดท้ายไม่มีคำพูดอีกแล้ว แค่สบตายิ้มแล้วก็ล้มลงไปบนเตียงด้วยกัน